กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรี อยากได้ขนมไทยนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะสำหรับในบ้านเนาะสำหรับหน้าบ้านนะคะนู่นแหละ วันที่หนึ่งนะคะ น้องสาวโซ่จะลงให้นะคะเนาะ วันนี้นะคะ น้องสาวโซ่ก็ไม่พูดเยอะนะพี่น้องปวดหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เมื่อคืนสงสัยนอนดึกนะคะ โอ้ยนอนดึกมากเลยว่าง่วงนอนเร็วแต่ว่าเอาไปเอามาตีหนึ่งมั้งเมื่อคืนหรือตีสองถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้อง แล้วก็มาตื่นแต่เช้าอีก ตื่นแต่เช้าทำแนวทางอีกนะพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เยอะนะคะ ทั้งคนอันนี้ด้วยนะพี่น้องทั้งล่างขนมไทยหน้าบ้านด้วยนะคะ ในบ้านในบ้านลงให้แล้วนะคะ ในบ้านอาจจะมีเลขไม่เหมือนกันกับหน้าบ้านนะพี่น้องนะนะเนาะ ในบ้านก็จะมีธูปให้ด้วยนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ถ้าฝันก็จะให้นะคะ แนวทางในบ้านนะคะ ถ้าไม่ฝันก็คือให้ไม่ได้นะคะ ถ้าฝันแล้วที่จำไม่ได้นะคะ น้องสาวโซ่จะไม่ให้เลยนะคะ เพราะถ้าเราฝันแล้วคลับคลาคลับคลานะสลึมสลือนะจำจำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้แนวทางจะไม่มานะคะ นอกจากเราฝัน เป๊ะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ เฉพาะกิจก็มาเบิ้ลเลยทีเดียวนะคะ แปดแปดในบ้านได้เฮนะคะ เบิ้ล สามแปดนะคะ ในบ้าน ได้นะคะ สามหก เอาสามเก้าดูสิใบน้อยหอยสังเสียดายนะคะ สี่ศูนย์มานะคะ สี่ศูนย์ แปดหกนะคะ หลุดเนาะ แปดหก เจ็ดหกก็หลุด สองศูนย์มานะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ รูดศูนย์ รูดสองได้นะคะ เจ็ดห้าหลุด สรุปแล้วมาน้อยพิเศษล่างนะคะ แล้วก็พีวีบนนะคะ ก็ได้เฮกันไปเนาะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางนะคะ ของวันนี้กันเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น แปดหนึ่งบวกลบคูณหารได้หนึ่งสี่นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สี่สามนะคะบวกลบคูณหารได้ยี่สิบเก้านะคะ หกสองนะคะบวกลบคูณหารนะคะได้ ยี่สิบตัวเดิมนะคะตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสอง หนึ่งนะคะบวกลบคูณหารนะคะ ได้ยี่สิบเจ็ดนะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวให้รูดไปที่ สามนะคะ สองก็ชอบนะคะสี่ก็เห็นนะคะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มาหนึ่งก็มีนะคะที่จริงแต่ไม่เอาเนาะเอาสามละกัน แล้วลงจาก ทำแนวทางก็จะกินยาพาราซะหน่อยนะพี่น้องนะสามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสามแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็นสามสี่สี่สาม สามสองสองสาม สามเก้าเก้าสาม ปวดหัวพี่น้อง สามแปดแปดสามเวลาปวดหัวแล้วใช่ไหมเส้นตรงเขาเรียกว่าอะไรตรง ตรงขมับน่ะมันมันจะเหมือนโผล่ออกมาเลยนะพี่น้องนะ อีกคู่หนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งเนาะขอเป็น สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูดวงแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า